สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Poon Siemen อีกเช่นเคยกับในเกม โค้ดเกียร์การปฏิวัติของ Lelouch Lost Story นะครับในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงข่าว patch วันที่ห้าตุลาคมนะครับ ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่ไม่คิดเลยว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับนั่นก็คืออีเวนต์การจำลองยุทธการปราบปรามซีนสองนะครับ เป็นอีเวนท์ที่เรียกได้ว่าใช้นักบินเปลืองที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ เรียกได้ว่ามีร้อยตัวก็ใช้ร้อยตัวมีสองร้อยตัวก็ใช้สองร้อยตัวก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอีเวนต์เนี่ย ยิ่งคุณมีนักบินเยอะคุณยิ่งได้เปรียบ ก็คือคุณไม่ต้องคิดมากในแต่ละด่านนะเออ ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายกติกาง่ายๆให้ฟัง นิดหนึ่งแล้วกัน อันนี้คือผมจะเล่าจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับจากการเล่นซีนหนึ่งที่ผ่านมานะครับ โอเคเดี๋ยว ก่อนที่จะเล่าเนี่ยขออธิบายก่อนอีเวนต์เนี่ยจะมาในวันที่ห้าตุลาอย่างที่บอกไปหลังเซิร์ฟเวอร์เปิดตอนบ่ายสาม และจะสิ้นสุดตอนวันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้านะครับ ก็คือวันที่สิบเก้าตอนสี่ทุ่มอ่ะ ประมาณนั้น โอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยตัวอีเวนต์เนี่ยมันจะมีจุดสตาร์ท จุดสตาร์ทอยู่ซ้ายสุด อ่ะแล้วก็จะมีจุดเส้นชัยอยู่ขวาสุดนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือมันเหมือนเกมตารางอะที่ว่ามันจะมีด่านให้เราเล่น พอเราเข้าไปเล่นปุ๊บมันก็จะทำให้เราไปด่านถัดไปได้นะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ การผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ย มันจะใช้นักบินได้ แบบห้ามซ้ำเด็ดขาดสมมุติว่า เราเผลอใช้โอกิหนึ่งดาวในด่านแรกไปแล้วอ่ะ แล้วเวลาเราเล่นด่านที่สองอ่ะ เราจะไม่สามารถใช้โอกิหนึ่งดาวในด่านที่สองได้ครับ ใช่แล้วครับมันก็คือการที่ ไม่สามารถใช้นักบินซ้ำได้นั่นเองนะครับแต่ยังดีนะที่ยังใช้หุ่นยนต์ซ้ำได้อยู่นะครับ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดมีอีเวนต์ไหนที่ห้ามใช้หุ่นยนต์ซ้ำเนี่ยบอกได้เลยว่างานหยาบ เพราะว่า Nightmare Friend ของผมนี่คือเรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วนะคนอื่นเนี่ยเขามีหุ่นเยอะกว่า ในดีอื่นๆอีกนะอย่างผมเนี่ยคือตัวละครเยอะแต่นะไอตัวหุ่นยนต์นะมันน้อย <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเรามาพูดถึงของรางวัลกันดีกว่าของรางวัลเนี่ย คือธง มันจะมีธงนะครับแล้วก็มีอ่ามีหิ มีศิลาของ กีอาร์ตแล้วก็มีตัวของอ่าผลึกกีอาร์ต ซึ่งไอของสองอย่างเนี้ยมันเป็นของอัพขั้นนักบินขั้นที่สิบถึงสิบห้า เรียกได้ว่าพออัพทีนี่คือเก่งเลยอะแต่ว่ามันแพงนะบอกไว้ก่อนอัพทีโคตรแพง ก็คือเอาง่ายๆถ้าขั้นสิบถึงสิบห้าหมดไป สองสาม แสนกีอาร์ตคอยนะฮะ แต่เราจะมาพูดถึงของรางวัลที่แบบเห็น เห็นจะๆก่อนแล้วกัน มันมีธงให้แลก ซึ่งธงอ่ะเอามาแลกเป็นพิซซ่าของอัพนักบินที่ว่าได้นะครับ นอกจากจะมีไอ้พวกกีอาร์ที่ว่าแล้วเนี่ย มันมีของอัพปกติก็คือพวกหมวกซีโร่ ปืน อ่า ตาอัศวิน แล้วก็ดาบนะครับ แล้วก็จะมีของพวกที่แบบจี้สี่ดาว อันเนี้ยหลายคนต้องการ เพราะว่า สี่ดาวแต่ละคนเนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนอวยกันเยอะ และอยากจะอัพให้มันสุดๆไปเวลเก้าเก้าเลยแบบนี้ แต่อย่างผมเนี่ยคืออัพตัวที่ไว้ใช้งานได้นะครับ ก็ถ้าเกิดถามว่าจะเอา ห้าสิบห้า ชิ้นไปอัพตัวไหนเนี่ย ผมมี choice เลือกอยู่ระหว่างสองคนนะครับ ระหว่างเซซิลเบิร์ดเดย์เนาะ แล้วก็ตัวคาเรนชาวล็อก คาเรนโคบแบ็ก แต่ไม่แน่นะ อาจจะอัพคาเรนโคบแบ็กก่อน เพราะว่า คาเรนโคบแบ็กอ่ะ มันมี skill เรื่องชะงัดได้ไง แต่ว่าไอตัวเซซิลเบิร์ดเดย์ก็ดีตรงที่มันชาร์จเกจสิบห้าวิได้ครับ เออ มันดีคนละแบบอ่ะ งั้นเดี๋ยวค่อยคิดทีว่าจะอัพตัวไหนนะครับ ต้องรอดูอีกทีนึง โอเค เอาเป็นว่ามันมี login bonus ด้วย login bonus เป็นการแจกธงปะ มันไม่ได้มีบอกรายละเอียด ผมก็จำไม่ได้ด้วยแฮะว่าคราวที่แล้วมันแจกอะไร น่าจะแจกธงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แจกธงหรือเปล่า เออ น่าจะแจกธง ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันตอน patch มาเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงนักบินประจำ patch บ้างนะครับ นักบินประจำ patch ในคราวเนี้ยคือคุณมิสเอ็กเนาะ มิสเอ็กเนี่ยเป็นตัวละครจากภาค of the Reflection นะครับ เป็น อ่า คนที่อยู่กลุ่มเดียวกับ ออเฟอุส อยู่ อยู่ในกลุ่มพิสมาร์กนะครับ เป็นคนที่ประสานงานให้กับ ออเฟอุส แล้วก็เป็นคนที่คอยคุยเรื่องภารกิจให้อะไรแบบเนี้ย คอยเจรจาให้ เออ เป็นคนมอบงานให้อ่ะ อย่าง ออเฟอุสเนี่ยเหมือน อ่า นักรบรับจ้างตามใบสั่งอะไรเงี้ย โอเค ตัว มิสเอ็ก เนี่ยเป็นนักบินประเภท King Type ครับ ก็ถ้าถามว่า มิสเอ็ก เคยโผล่มาในเรื่องเกมมือถือไหม จริงๆเคยมีเอ่ยชื่อมาในเนื้อเรื่องหลักนะครับ เป็นฉากคุยระหว่างออเฟอุสกับช่างอินเดียนะครับ ซึ่งอยู่ใน Lost Lost Zero Hen บทที่สองนะครับ เออ กำลังนึกอยู่ว่ามันชื่อภาคอะไรวะ ชื่อ Lost Zero Hen บทที่สองนะ ก็ดูใน channel ผมได้เลยกัน มันจะอยู่ช่วงที่คุยกันน่ะ แล้วก็ อ่า ถ้าถามว่า มิสเอ็ก เคยโผล่มาแบบตัวละคร อ่า ไลท์ทูดีไหม เคยมีครับ เคยมีโผล่มาตอนอีเวนต์ซัมเมอร์ของ Night of Round หรือก็คืออีเวนท์ที่ Night of Round ใส่ชุดว่ายน้ำนั่นแหละ เคยมีโผล่มาแบบ เด้งดึงเลยอ่ะแบบ Live ทู ดี เลยอะนะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เว้ย คืออย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าในเนื้อเรื่องหลักมันจะ full voice แต่ว่าในอีเวนต์เนื้อเรื่องเสริมอย่าง Summer อะไรพวกเนี้ยไม่มีเสียง เพราะงั้นเนี่ยหลายคนก็เลยไม่รู้ว่า แล้วใครจะเป็นคนพากย์เสียงให้กับ Miss X อ่ะเดี๋ยวต้องอธิบายที่มาอธิบายก่อน คือในตอนที่ patch มานะ ผมก็จะมามาจะหาข้อมูลใน Twitter เออถึงแม้ในปัจจุบันจะเป็นชื่อ X แล้วก็เหอะ แต่ผมขอเรียก Twitter ตามความเคยชินแล้วกัน คือใน Twitter เนี่ย มันจะมีการพูดคุยว่า เออ แล้ว Miss X เนี่ย ใครจะเป็นคนให้เสียงพากย์วะ เออ ก็จริงนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย Miss X ไม่มีการให้เสียงพากย์มาก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเคยโผล่ในจักรวาล Super Robot Wars หรือว่าในสื่ออื่นไหม แต่ในสื่ออื่นที่ว่าเนี่ยมันเคยโผล่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวนิยาย หรือว่าตัวของมังงะก็ตาม อันนี้คือทุกคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้ว แต่ว่าในกรณีของสื่อเครื่องไหวอ่ะ มัน มันก็มี แต่ก็ไม่ได้มีการให้เสียงพากย์แม้แต่อย่างใดครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในเกมมือถืออื่น หรือว่าจักรวาลของ Super Robot Wars เนี่ย มันมีการพูดถึงไหม แต่ในเวอร์ชันเกมมือถือ Lost Story เนี่ย มันมีแล้วในการเอ่ยชื่อถึง แล้วก็มีการโผล่ตัวละครมาแล้วแบบ Live ทู ดี แบบเต็มเต็มตาเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าใครจะเป็นคนให้เสียงพากย์เนี่ย อืม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็ต้องรอลุ้นตอน patch มานะครับ เออ แค่นั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แล้วก็ไหนจะเรื่องของ อ่า skill อีก อย่างที่ทุกคนรู้ว่าคินไทอ่ะ ตัว skill จะเป็นพวก buffer หรือไม่ก็ debuff มันก็จะมีสักทางหนึ่งอะนะ แต่ถ้าถามว่าจะมาทรงไหนเนี่ย ก็คงจะเป็น support กลุ่มพิสมาร์กนั่นแหละ คือเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะ คือตัวออเฟอุสเนี่ย ถึงแม้ว่าใน challenge อ่า ใน challenge quest ต่างๆ เนี่ย จะสามารถช่วยในภาคีอัศวินดำได้ก็จริงนะครับ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เว้ย คือตัวออเฟอุสเนี่ยเสียเปรียบกว่าใครเพื่อนเลยครับ ตรงที่ไม่มีคนไหน buff ให้ออเฟอุสเก่งได้ครับ ต้องพูดอย่างนี้ คือที่ผ่านมาเนี่ย ตัวของออเฟอุสเนี่ย ไม่เคยได้รับ buff โจมตีจากภาคีเลยนะ เพราะว่าออเฟอุสไม่ถือว่าอยู่ในกลุ่มภาคีครับ อยู่ในอยู่ในกลุ่มพิสมาร์ค เพราะว่าตัวนักบินของออเฟอุสเนี่ย มันกลุ่มนักบินอาจจะอยู่ในพิสมาร์คแค่กลุ่มเดียวนะครับ ก็เลยคิดว่า เออ เป็นไปได้ไหมที่ตัวนางเนี่ย จะ buff ให้พิสมาร์คเก่งขึ้น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะโจมตีแรงขึ้น อาจจะโจมตีเร็วขึ้น หรืออาจจะ buff ให้ลด cost น้อยลงอะไรแบบเนี้ย มันก็ดีหมด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวเร่งความเร็วก็น่าสนนะ เออ เพราะว่าออเฟอุส มัน status ดีอยู่แล้วอ่ะ ขาดแค่เน้นความเร็วอย่างเดียว แล้วก็บวกกับตัวหุ่นเบคุเอนเนี่ย มันไม่มีหุ่นระยะไกลครับ เออ เผื่อหลายคนยังไม่เข้าใจแป๊บหนึ่งนะ อ่า ตัวของออเฟอุสเนี่ย เป็นตัวนักบินที่มี skill แปลกที่สุดในเกมนะครับ นั่นก็คือ skill ที่ว่าตราบใดที่ตัวของออเฟอุส ไม่ถูกบล็อก ก็คือไม่ถูกขวางนะครับ หรือไม่ถูกชนก็ตามเนี่ย จะไม่ถูกโจมตี หรือจะไม่ถูกเล็ง แล้วก็จะไม่ได้รับผลจากระเบิด เออ แต่ เห็นหลายคนบอกว่ากับดักซีโร่มีผลนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะ แต่ว่าที่ผ่านมาผมก็เคยลองอยู่ใกล้ๆระเบิด มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับ หมายถึงระเบิดปกตินะ ไม่แน่ระเบิดซีโร่อาจจะเป็นข้อยกเว้นเลยแบบเนี้ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค ทีนี้เนี่ย skill สองเนี่ยคือ skill ที่แปลกที่สุดของออเฟอุสอีก skill หนึ่ง นั่นก็คือ ตัวของออเฟอุสนั้นจะไม่ถูกนับรวมในจำนวนในการลง ของด่านนั้น คือปกติแล้วในแต่ละด่านเนี่ย มันจะมีการ บอกว่าคุณลงได้มากสุด กี่เครื่อง เออ อย่างเช่นบางด่านเนี่ยลงได้สิบเครื่อง มันก็จะบอกว่าคุณลงได้สิบเครื่องนะ บางด่านเนี่ยคุณลงได้เจ็ดเครื่องนะ และด่าน challenge ภาคีในปัจจุบันเนี่ย มันจะมีบอกว่าคุณลงได้มากสุดประมาณ สี่ถึงห้า เครื่องมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วมันยากตรงไหนรู้ไหม คือผมลงบิชอปได้แค่ตัวเดียวเว้ย แล้วผมต้องลงตัวชนประมาณสามเครื่องได้ ประมาณสามเครื่องหรือสองเครื่องเนี่ย แล้ว แล้วผมต้องลงตัวยิงการเครื่องบินอีกสองเครื่องอ่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันเกินเว้ย แต่โชคดีที่ว่าออเฟอุสเนี่ย ผมเอามาเป็นสายยิงไง แล้วก็เอามาช่วยเป็นตัวแถมได้ เพราะงั้นเนี่ยตัวออเฟอุสมันเลยถูกเรียกว่าเป็นนักบินตัวแถมส่วนใหญ่ แต่มันเก่งนะ มันเก่งในตัวของมันอยู่แล้ว เพียงแค่จุดอ่อนเล็กๆน้อยๆก็คือ มันไม่มีตัว buff ไง มันไม่มีตัว buff ให้ตีแรงหรือตีเร็ว หรือ อ่ะ ไอ้ skill ลดค่า cost ก็ไม่มี เพราะงั้นมันแดก cost เยอะมาก คือ คือแดกเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้ง สามสิบเอ็ด แต้ม อันนี้รวม รวมกับขับแลนแอร์นะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยผมมักจะให้มันขับแลนแอร์นะ จริงๆอยากให้ขับเบคุเอ็นของ ของมันนะ แต่เบคุเอ็นมันไม่มีสายปืนไง ต้องรอตัวเกมอัปเดตในภายหลังว่า เฮ้ย เบคุเอ็นจะมีสายปืนในอนาคตไหม อะไรแบบเนี้ย เออ โอเค เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ อีเวนต์การปราบปรามซีนสองเนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ใช้นักบินเปลืองที่สุดในเกมนะครับ ก็คือมีเงื่อนไขว่าเราจะเริ่มจากจุดสตาร์ทแล้วก็มายังสุดจุดเส้นชัย ทำยังไงก็ได้ผ่านให้ผ่านให้หมด ยี่สิบ ด่าน หรือจะผ่านด่านเท่าที่ไหวก็ได้ครับ เพื่อเอาของ เออ ทีนี้เนี่ยคุณจะได้ธงในการผ่านด่านมา และไอ้ธงที่ว่าเนี่ยไปแลกของใน event shop ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าของอัพนักบินเอยอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็จะมีจี้สีดาวทุกครั้งที่คุณผ่านด่านตามเงื่อนไขที่กำหนด อย่างเช่น อ่ะ เขาบอกว่า เอ้ย ผ่านสิบด่านก่อนนะ ถึงจะได้สิบชิ้น อะไรแบบเนี้ย สมมุตินะ ว่ารายละเอียดตัวเต็มอ่ะ ผมไม่ได้อ่านไว้ในซีนหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูแบบตัวเต็มซีนสองเนี่ย ก็ว่าจะทำอยู่ ยี่สิบ ด่าน ว่า เฮ้ย แต่ละด่านเนี่ยมันมีวิธีผ่านด่านยังไงนะครับ แบบฉบับของผมอะนะ เพราะว่าถ้าเป็นของคนอื่นในญี่ปุ่นอ่ะ ผมว่าญี่ปุ่นเขาสบายกว่าเราเยอะนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ ตัวอีเวนต์น่ะจะมาวันที่ ห้า ตุลาหลังเซิร์ฟเปิดตอนบ่ายสามนะครับ เออ บอกไว้ก่อนนะฮะ มี login bonus ด้วย แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเท่าไหร่นะฮะ ครั้งนี้ไม่บอกรายละเอียดเลยมากกว่าครับ แบบ เออ ก็เหมือนเดิมที่ผ่านมานั่นแหละ อารมณ์ประมาณนั้นมันพูดอย่างนี้เลย โอเค แล้วก็มีเรื่องตู้กาชาครับ ถ้าถามว่าการสุ่ม Miss X มันดียังไงกับอีเวนต์เนี่ย คือตัวละคร Miss X เนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่แบบว่าสามารถใช้เล่นทุกด่านได้โดยไม่มีจำกัดครับ คือปกติแล้วเวลาใช้นักบินไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะใช้ลงในด่านถัดไปไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าตัวละครที่เป็นตัวหน้าตู้ประจำแพทอีเวนต์ไอ้ปรับปานซีนหนึ่งซีนสองอ่ะ ไอ้ซีนหนึ่งอ่ะอย่าไปนับ เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว ซีนสองแล้วกัน ซีนสองอย่างมิดเอ็กเนี่ยจะสามารถ อ่า ใช้ได้ทุกด่านโดยไม่ถูกจำกัด ผมไม่แน่ใจว่าซีนหนึ่งอย่างโลโลอ่ะจะถูกจำกัดไหม แต่คิดว่าถูกจำกัดนะ เพราะว่าถือว่าคนละอีเวนต์กัน เออ ก็จะประมาณนี้ ถ้าถามว่าจะสุ่มหาไหม คิดว่าไม่อ่ะ ผมว่าผมรอดูอีเวนต์เดือนหน้าดีกว่า อีเวนต์เดือนหน้ามีแต่ตัวเป้งๆ ไหนจะมีฉลองครบรอบเกม หนึ่งจุดห้า ปีอ่ะ แล้วไหนจะมีฮาโลวีนตอนปลายเดือนอีก เออ อ่ะ ก่อนฮาโลวีนก็มีอีเวนต์บอสกิลอีกนะครับ อีเวนต์บอสกิลซีนที่ สิบสาม โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักมาก คือเรา คือปกติอะ ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะ ปกติแล้วอ่ะ เวลาผมจะสุ่มตู้กาชา ส่วนใหญ่นะ ผมจะสุ่มตู้ที่มันมีหุ่นยนต์แถมให้อ่ะ เพราะว่า อ่า นักบินผลล้มแล้วไง ล้นแล้วล้นอีกอ่ะ คือตอนเนี้ยต้องการหุ่นใหม่มากกว่า ไม่ว่าจะเป็นหุ่นตัวเก่าๆที่ผมยังไม่มี หรือว่าจะเป็นหุ่นที่แบบตัวใหม่ไปเลย แบบพวกแลนคอน หรือว่ากูเลนบินได้อะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าอยากได้ของเล่นใหม่อ่ะ อารมณ์ประมาณนั้น คือนักบินเก่งๆอ่ะมีก็ดีแหละ แต่ประเด็นคือถ้าไม่มีหุ่นให้มันขับมันก็เท่านั้นอ่ะ <laughs> แต่ว่า skill มันดีนะ ตัวนักบิน limit ที่ผ่านมาหรือว่าตัวที่เป็นตามเนื้อเรื่องก็ตามเลยแบบเนี้ย อย่างเชอรี่นานารี่ก็คือดีแหละ แต่ว่าผมไม่ได้อยากได้ตอนนี้ประเด็นนะ โอเค เอาเป็นว่าตัวของมิดเอเนี่ย ยังไงผมก็ต้องวิเคราะห์ตู้กาชาก่อนว่าเป็นนักบินประเภทไหนเนาะ King type เรารู้อยู่แล้ว แต่ไม่ถึง skill จะมาทรงไหนนะครับ ก็ต้องมารอดูอีกทีนึง โอเค รายละเอียดก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย ไปละ